ถุงเท้ามีสองอันนะครับ แต่ว่าใส่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้นะครับ เราไม่รู้เหมือนกันว่าแกคิดอะไรของแก ทำไมถึงใส่ถุงเท้าข้างเดียว แม่เฒ่า ทำไมถึงใส่ถุงเท้าข้างเดียว นะ ทำไมใส่ถุงเท้าข้างเดียว ทำไมใส่ถุงตีนข้างเดียว ไม่รู้
ใส่สองอัน
ถุงเท้าหนึ่งข้างหายไป แล้วเก็บไว้ไหนก็ไม่รู้นะครับ เราใส่ให้สองข้าง แต่เอาออกข้างหนึ่งแล้วเอาไปเก็บไว้ไหนไม่รู้ เราไม่รู้ความคิดของเขานะครับ เราไม่รู้ความคิดของท่านนะครับ ท่านคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เราถามก็ไม่รู้ แต่ว่าใส่ข้างเดียวนะฮะ คือถ้าเราใส่ให้อีกข้างหนึ่งก็เอาออกครับ ให้เหลือข้างเดียว คือ ณ ตอนนี้เราไม่รู้ความคิดของท่านนะครับ ว่าท่านคิดอะไรอยู่นะฮะ เราถามว่าทำไมถึงใส่ข้างเดียว ก็บอกไม่รู้ แต่คือความจำคือจะใส่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเก็บ ซึ่งเราไม่รู้ความคิดในสมองของท่านนะครับ ว่าท่านคิดอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องค่อยๆ ปะเหลาะนะฮะ ค่อยๆ ปะเหลาะนะ ต้องค่อยๆ ทำความเข้าใจ ถ้าหากว่าใครเลี้ยงคนแก่แล้วดุ เขาก็ไม่รู้อะไรนะฮะ เพราะว่าสมองไม่สั่งการแล้วนะครับ ก็ต้องค่อยๆ ปะเหลาะเหมือนเด็กนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าเราคิดการสนทนา การสื่อสารแบบคนที่ทั่วไปเหมือนเราเหมือนท่านเนี่ยนะฮะ เราก็จะหงุดหงิดว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าเข้าใจว่าสมองเสื่อม เราก็จะรู้ว่า เราต้องค่อยๆ ทำความเข้าใจนะครับ